สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับน้องอุ๋ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าเมื่อนี้เฮากับมาอยู่ที่นาของแม่ก่องข้างหลังนี่ก็คือคอกควายของแม่ก่องจ้าเมื่อนี้ อุ๋ยสิพาพี่พาน้องไปเบิงแม่ควายใกล้สิออกลูก สังเกตแบบใดเบิงแบบใดไปเบิงนำกันจ้า จ้า ควายอยู่นี่เมดสุโตเลยจ้านี่อยู่คอกของพ่อโอดของแม่ก่องเฮาจ้า กสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิง แม่ควายไก่คลอดหรือแม่แม่ควาย ท้องแก่ไก่สิออกลูกแล้ว
โมเมนต์บอกแน่นอนนี่เด้อจ้ะ
ตัวน้อยๆนี่ของไผ่เนาะ
บ่หุงจ้ะ
เดี๋ยวเฮาลงไปข้างล่างก่อน
เอ้ยอยากย่ำหางมันน่ะ บอกอุ้ยมันบ่บอกให้ฉันแบบนี้มันบ่เนี่ย
นี่โอ้ยมีแต่ตัวอ้วนๆงามๆจ้ะนี่
บอกอุ้ยจ้าบางตัวมันบ่ได้หูเสีย
มาพี่มาพี่
จ้ะ
นี่อันนี้ก็คือ วุ้ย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  น้องทองสร้อย กับ แม่ทองกวาวโอ้ยท้องสอยเฮาแม่จ้า น้องท้องสอยเฮาตัวใหญ่ขนาดเลย น้องทองสร้อยตัวใหญ่มากมาก
บอกอุ้ยจ้ะอันตัวนี้
จ้า โอ้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวต่อไปจ้า
เดี๋ยวคอยไปเบิ่งตัวใหญ่
ตัวต่อไปก็คือแม่ควายท้องแก่ใกล้คลอดจ้า นี่ คาดว่าคงสิบ่โดนจ้านี่ อาการแบบนี้บ่โดนแท้ๆจ้า นี่ก็คือ นางไม้แม่ของเจ้าเก่งจ้า เดี๋ยวนี้เราก็อุ้มท้องของ เจ้าฝ้ายทายาทของ แก้วฟ้าจ้า ในท้องของยายไม้นี่ก็คือหลานของแก้วฟ้าเด้อพี่น้อง เอาไม้ลูกลูก ลูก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  ลูกกันนี่นะลูก ลูกลูกลูกเออ นี่แหละจ้า โอ้เบิ่งท้องเราดูจ้านี่ ท้องไงคัก
แม่ ป้าอุ้ยจ้ะป้าอุ้ยคือบอกไปทางไหนจ้ะว่ามันจะเห็นว่ามันใหญ่
จ้า นี่ ให้ไปเบิ่งทางหน้าเตี่ยมาเลยมาดูกันเลยน้องมะปางว่าให้มาดูข้างหน้า นี่จ้าหน้าตาของยายไม้
เห็นบ่จ้ะมันสิเป็นอันพุ่งเหยื่อออกมา
อุ้ยพุงหยือออกมาว่าสั่นน้อง มะปางว่านี่แหละจ้า
อุ้ยปลาเป็นหมูตัวเนี่ย
หืม
มันว่ามันควายเลยล่ะมันเป็นหมูเลยล่ะเนี่ย
มันอ้วนขึ้นหมูเลยติลูก
จ้ะ
โธ่ ลักษณะควายใกล้สิออกเนาะจ้า ช่วงท้องช่วงหยัง สิบกลงมาเมื่อจ้านี่ ลันลงมาเมื่อจ้า เราก็มาเบิ้งมอง ท้ายมันจ้านี่ ช่วงท้ายก็คือเก๋เนาะจ้าลัน ช่วงนี้ก็ลันหมดแล้วลันลงเมื่อดากนี่สิน้อยรีบลงจ้า เต้านมจ้านี่ เต้านมจากบวม เหลี่ยมม่วงม่วงอยู่ กะสิเริ่มเหี่ยวลงจ้า จังสายตาอุ้ยเนาะพี่น้องเบิ้งอาการแบบนี้ บ่เกินอาทิตย์นึงจ้านี่ ออกแท้ ท้องไงคักพร้อมพร้อมที่ว่า ใกล้ออกเลยจ้านี่
ป้าอุ้ยจ้าแสดงว่าอันอีแตงมันก็เป็นคือกัน
แม่ลูก นี่ท้องแก่ใกล้คลอดจ้า บางที่ก็สีส่งสัญญาณแบบน้ำเมือกจ้า น้ำเมือก
<laughs>
น้ำเมือกก็จะออกขุ่นๆคล้ายๆกับน้ำข้าวปลาของเฮา เฮาสิเห็นอยู่เรื่อยๆจ้ากับ แม่ควายท้องแก่จ้า อันนี้ก็
อุ้ยบ่ยามคุยบ่จ้ะคุยทางหลังบ่อุ้ย
ใหญ่แล้วนี่จ้า
หันดากมาให้บ่อุ้ยดม
ใหญ่ งานคักจ้านี่พร้อมเกเก๋ออีหยังลันลงเมื่อจ้า ถ้าเขาสิออกอีหลีพี่น้อง
เขาสินอนลง
ลักษณะหางเขาจะ เงื้องขึ้นจ้าเงื้องขึ้นก็นี่โหนบ่กินหญ้าเป็นกระวนกระวาย ท้องก็สิมีอาการเกงโตจ้าควายก็สิมีอาการเบงจ้า
หืม
ดีบ่ดี ม่อมมือนี่มืออื่นบ่บุพี่น้องเอ้ยอาการนี่ เกเราลงหลายแล้วแล้วยางยากคักแล้ว สิบ่พอหอดอาทิตย์ซ้ำดอกอาการเพิ่นเนี่ยเบิ่งทรงเป็นตามมีรุ่นอยู่มือสองมือนี่ล่ะเนี่ย
ไปจ้ะ ป้าอุ้ยจ้าหนูว่าอันนั้นบ่ว่าสิออกมื้ออื่นออกก็ดี
จ๋า ออกมือนี่เลยมาลูกอุ้ยออกมือนี่ก็ดีแล้วเว้ย นี่เป็นตาออกอยู่ดีเนาะปังเนาะ โอ้อันนี้ก็คือเจ้าเมคา
อีแม่หน่อยนี่
เมคา โอ้ยเมคาคือตัวใหญ่หลายแถววัดที่นี่
แต่ว่าเขาหน่อยตัวใหญ่
เขาหน่อยตัวใหญ่ติลูก เมคาอายุบ่ทันได้หลายเดือน
ที่ตัวผู้ตัวแม่
ตัวแม่ตัวน่ะน่ะท้องซอยอ่ะ
ใช่มีใครเลย
นี่ตัวบอกเมคาเนี่ย
ตัวนั้นมันเป็นลูกตัวใด
ตัวตัวนั่น น่าสิซื้อมาใหม่
แม่นบ่
แม่น
ชื่อตัวชื่อไม่บ่แม่นเด้อ
ตัวใดซื้อมาใหม่เหรอ บอกเรื่องว่าอุ้ยก็จำโตบ่ได้ดอกเพราะว่าอุ้ยบ่ได้มาโดนแล้ว
บ่ฮู้จักหรอกแต่ก็บ่ได้มาโดนนะ
ฮึมบ่หูจักอีหลี มึงท้องแล้วลันคักคัก หลุด
เท่า
หลุดคักแล้ว
เท่าย่านฟ้า
พ่อคันมันถีบด่าอีพ่อดิ
ใกล้จะออกแล้วนะ
แมนมันหลุดแล้ว
ใกล้จะออกแล้ว
เก๋หลุดหลายแล้ว
จะออกก่อนอยู่หันอยู่หันบ่หันลันอย่างนี้
แมน นี่เก๋ลั่นหมดแล้วหลุดหมดแล้วจ้านี่
โอ้ยจะออกเลยละ
เอาอันว่าอาทิตย์หนึงก็สิโดนโพด
พอพอดอกมือสองมือก็ออก
แมน มื้ออื่นเช้าสิบ่ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ซะบ่นี่
อีเท่า เท่าที่ตายแล้ว
<laughs>
เท่าไรนะ
เท่าไรแล้ว
อะไรยังที่ไม่รู้
สูสีกับไม่ไงไม่ผุดไม่ไงหวานผุดแล้วเนี่ย
ว่าท่านตอนนั้นดอก แต่ว่าเท่าไรเกิดอยู่
แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใดของของของผู้ใดของพ่อใหญ่อ้วนบ่ของพ่อใหญ่อันโม
เออผมคิดหนูนะ นี่ผมคิดหนู
เอาอีพ่อพ่อเอามาอัน อัน อันเอียงก็ว่าแบบเอาไทยเอ้ยเอียงก็ว่า
โอ้ย บรรยากาศรอบๆจ้าพี่น้อง อันอุ้ยจำซื้อควายบ่ได้ดอกจ้าแต่ละตัว จักตัวใดเป็นตัวใดจ้าพี่น้อง นี่ก็คือขอกของพ่อโอดเด้อจ้า นี่ แห้งแล้งคักจ้า จ้า นี่แหละจ้าพี่น้องแม่ควายท้องแก่ไก่สิคลอด หรือไก่สิออกลูกแล้ว สังเกตเบิ้งหางเพิ่นจ้าสังเกตเบิ้ง ช่วงนี้ของเพิ่นจ้าเพิ่นจะลันลง หลาย แล้วหางเพิ่นก็จะมีอาการ ซี่แบบนี้จ้าซี่ขึ้นเงื้องหางแบบนี้ตลอดจ้าแล้วก็ไปเบิ้งแม่ควายที่ว่าท้องแก่คือกัน แต่ว่าบ่ทันได้ใกล้สิออกเนาะจ้า หางเพิ่นก็สิเป็นลักษณะนี้จ้ามันก็จะเต็ม หางเพิ่นก็สิบ่โดบ่ชี้บ่ชันค่ะ ก็สิอยู่แบบปกติธรรมดาเฮา จ้ะ ลักษณะก็สิเป็น แบบนี้จ้านี่คือจังไม่ใช่พุ่มของเขานี่จ้า จ้า ตัวนี้ก็ท้องแก่คือกันจ้า หางกับบ่ทันได้เงื้องได้สันจ้า สวัสดีค่ะ น้องทองซ้อย น่ารักจังเลย อ่ะพี่น้อง จากที่น้องอุ้ยได้พามาสังเกตแม่ควายท้องแก่ใกล้สิออกลูกแบบนี้แล้ว แล้วเขาก็มาล้อลุ้นกันจ้าว่าเราสิออกภายใน อีกบ่กี่มื้อนี่ล่ะจ้า ว่าเราสิได้โตผู้หรือโตแม่จ้าสิออกเป็นควายดำหรือควายดอนจ้า ถ้ามีอาการแบบนี้แล้ว พี่น้องมีธุระอยู่ไสก็ให้เฝ้ากลับมาเฝ้าเอาเด้อจ้าถ้ามีหมาให้ให้ เขาก็บ่หนาที่สิเอาไว้ แบบให้เขาอยู่ผู้เดียวโตเดียวนะจ้าเพราะว่ามันสิเป็นอันตรายสิเกิดอันตรายกับ แม่ควายกับลูกน้อยได้จ้า แต่ว่าอาการของเรามื้อนี้พี่น้อง เราจะเป็นกระห้นกระหายเหลือเกิน ลักษณะจะเป็นแบบ ปวดขี้ปวดเยี่ยวอยู่เรื่อย นี่แหละจ้า นี่ลักษณะของแม่ควายใกล้คลอดจ้า ดีบ่ดีอาจจะออกใส่มือนี่กับบ่จักจ้านี่เพราะว่าอีหยังของเรามันกระหลุดลั่นลงมาหมดแล้ว เอาพี่น้องรอลุ้นนำกันจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนลก็ต้องลาไปก่อน ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามแล้วก็ให้ความฮักส่งกำลังแรงใจมาบ่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือกดถือใจให้จ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวพบพ้อกับน้องอุ้ยได้คลิปใหม่คลิปหน้าในฮักเด้ออีสาน ชาแนลเด้อจ้ามื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อน